ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผมของ Action สาม นะครับผมภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สาม ทั่วประเทศนะครับ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า use the verbs in the list to complete the gap in the sentence แปลว่าให้ใช้คำกริยาต่อไปนี้นะครับ ที่ให้ไว้ใน list นะครับ list รายการ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่จะเติมลงไปในช่องว่างนะครับ ในประโยคต่างๆ ให้ complete ให้สมบูรณ์ แปลทีละตัว use แปลว่าใช้นะครับ the verb แปลว่าคำกริยา in the list แปลว่าที่ให้ไว้ในรายการด้านล่าง to complete เพื่อทำให้สมบูรณ์ the gap ช่องว่าง in the sentence ในประโยคต่างๆ นี่นะครับนะถ้านักเรียนสามารถที่จะแปลนะครับประโยคได้อย่างนี้นะครับนะภาษาอังกฤษจะไม่ยากเลยนะครับนะพยายามจำคำศัพท์ให้ได้เยอะๆนะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะครับที่ชมทาง Facebook ก็สามารถที่จะได้คำศัพท์ไปด้วยนะครับนะถ้าเกิดเข้ามาฟังที่กระผมนำเสนอนะครับ ข้อที่หนึ่ง over industrial areas pollution gathers in clouds นะครับแปลว่าพื้นที่นะครับมากกว่าพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่เกิดมลภาวะเป็นพิษนะครับ นั่นก็คือไปเกิดรวบรวมอยู่ในก้อนเมฆด้วยนะครับ มลภาวะเป็นพิษเนี่ยก้อนเมฆระเหยขึ้นไปบนอากาศก้อนเมฆก็จะรวบรวมนะครับมลภาวะเป็นพิษเหล่านั้นอยู่ในก้อนเมฆด้วยนะครับ gather แปลว่ารวบรวม ข้อที่สองนะครับ pollute polluted air แปลว่านะครับอากาศที่เป็นพิษนั้นนะครับได้ make people sick ได้ทำให้ผู้คนป่วยนะครับนะ make people sick Acid rain นะครับ cause damage to buildings ฝนกรดนะครับ หรือฝนที่เป็นพิษนะครับนะจะเป็นเหตุให้ตึกรามบ้านช่องนั้นอันตรายนะครับ เกิดปัญหาเกิดอันตราย When we use public transport, we help stop pollution ครับ When we use public transport, we help stop pollution.
ถ้าเกิดว่าเราใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับ มีร้อยคนรถยนต์ร้อยคันนะครับ ก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะเกินไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้รถยนต์สาใช้รถสาธารณะบ้างนะครับนะ อย่าใช้รถยนต์อย่างเดียวก็จะช่วยให้ลดมลภาวะเป็นพิษ นะครับนี่ข้อนี้คุณครูแปลยาวอย่างนี้ แต่ถ้าแปลให้สั้นก็แปลว่า เมื่อเราใช้ระบบการขนส่งสาธารณะ เราก็จะช่วยลดมลภาวะเป็นพิษนะครับ when แปลว่าเมื่อ we แปลว่าพวกเรา use แปลว่าใช้ public transport แปลว่าการขนส่งสาธารณะ we แปลว่าพวกเรา help แปลว่าช่วย stop ช่วยหยุดนะครับ pollution แปลว่ามลภาวะเป็นพิษ When acid rain falls, it poisons fish and plants. When acid uh, when acid fall acid rain fall, it poison fish and plants. เมื่อฝนกรดหรือว่าฝนที่เป็นพิษเหล่านั้นนะครับ ตกลงมาก็จะนะครับ สร้างสารพิษให้กับปลาและก็พืชพันธุ์ต่างๆนะครับนะ Cars and trucks burn petrol นะครับทั้งรถยนต์และก็รถบรรทุกนะครับ ก็จะเผาไหม้ด้วยระบบเชื้อเพลิงนะครับ เผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิง Factory emit toxic fumes into the sky. Factories emit toxic fumes into the sky. โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ emit แปลว่าปล่อยนะครับ toxic fumes นะครับก็คือควันพิษนะครับนะ fume แปลว่าฟันแปลว่าควันนะครับแหมไม่ใช่ฟอฟันนะครับคอควายควันนะครับนะ toxic ที่เป็นพิษ into the sky ขึ้นสู่ท้องฟ้า The wind carry the clouds long distance. ลมนั้นนะครับได้ carry ก็คือได้พกพาได้พัดนะครับ the clouds นะครับก้อนเมฆ ไปเป็นระยะทางไกล long distance นะครับก็คือลมพัดเมฆ ไปไกลนะครับ นี่คือคุณครูนำมาเติมให้และก็แปลให้เรียบร้อยนะครับผม ไปต่อ หลักไวยากรณ์นะครับนะ หลักไวยากรณ์ในข้อนี้ก็คือทำให้เป็น passive voice นะครับผมนักเรียนลูกๆที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ดังนั้นคุณครูพี่นันจะเสริมเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับผม passive voice นั้นก็คือโครงสร้างนะครับประธานบวก verb to be นะครับบวก verb ช่องสาม นะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้อีกทีหนึ่งดีกว่านะครับนะไม่งั้นนักเรียนทำไม่ถูกนะครับถ้าจำกฎไวยากรณ์ไม่ได้นี่ทำไม่ได้เลยนะครับนะ ดังนั้นคุณครูก็พยายามหาวิธีนะครับว่าทำอย่างไรให้นักเรียนได้เข้าใจภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนะครับนะ Passive voice นี่ก็คือประธานนะครับ Subject นะครับนะ subject นี่คือย่อมาจากประธาน subject บวก verb to be นะครับนะ verb to be แล้วก็บวกด้วย verb ช่อง สาม นะครับ โอเคนี่คุณครูเขียนให้ตรงนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นโครงสร้างของ passive voice ถ้านักเรียนจำโครงสร้างได้นะครับทำได้แน่นอน ดังนั้นเรามาดูกันนะครับคำสั่งเขาบอกว่า ให้ use the verb in example one นะครับ ก็คือให้ใช้ประโยคหรือว่าคำกริยาในหัวข้อตัวอย่างที่หนึ่งที่เราแปลไปเมื่อกี้นะครับ เพิ่งแปลจบไปเนี่ย มาทำให้เป็น passive voice นะครับ เพื่อจะ complete sentence เพื่อทำประโยคให้สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาก็เลยทำมาให้ว่า pollution is gathered in clouds นะครับ แปลว่ามลภาวะเป็นพิษนั้นถูกรวบรวมอยู่ในก้อนเมฆนะครับนะก็คือก้อนเมฆรวบรวมมลภาวะเป็นพิษ หรือว่าสะสมก็ได้นะครับนะ นอกจากจะแปลว่ารวบรวม gather นะครับ แปลว่าสะสมก็ได้ มารวมตัวกันอยู่ ดังนั้นข้อที่สองนะครับ จากข้างบนนะครับที่บอกว่า มลภาวะเป็นพิษนั้นทำให้ผู้คนป่วย เราก็มาเปลี่ยนเสียใหม่นะครับ เป็นภาษาไทยว่าผู้คนนั้นถูกทำให้ป่วยด้วยมลภาวะเป็นพิษ อันนั้นแปลตามหลักของ passive voice นะครับ แต่เวลาแปลเป็นไทยเราไม่ต้องแปลถึงขนาดนั้นนะครับนะ แปลว่าผู้คนป่วย เพราะมลภาวะเป็นพิษก็ได้นะครับ จะได้เข้าใจได้ง่าย อย่าไปแปลว่าผู้คนถูกทำให้ป่วยด้วยมลภาวะเป็นพิษ อันนั้นเป็นหลักของภาษานะครับ ก็เลยแต่งใหม่เป็นว่า people are made นะครับ people เป็นประธานเป็น subject verb to be นะครับ people เป็นพหูพจน์ verb to be ก็ใช้ are แล้ว make นะครับเป็นช่องหนึ่งก็ทำให้เป็นช่องสามก็คือ made นะครับ แล้ว passive voice นะครับ ถ้าเราต้องการรู้ผู้กระทำนะครับ ก็ต้องใช้ by เข้าไปด้วย by แปลว่าโดย โดยอะไรครับ โดย pollution นะครับ โดยมลภาวะเป็นพิษ มาดูอีกข้อหนึ่งครับ จะได้เข้าใจดียิ่งขึ้น นั่นก็คือ damage นะครับ ความเสียหายนั้น is caused นะครับ ถูกเป็นเหตุนะ ถ้าเราแปลอย่างนี้ข้อนี้อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ ความเสียหายถูกเป็นเหตุ ต่อตึกรามบ้านช่องโดยฝนพิษแหมข้อนี้แปลแล้วก็จะยากนิดหนึ่ง ดังนั้นก็เลยแปลเสียใหม่ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ฝนพิษนั้นทำให้เป็นสาเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ตึกรามบ้านช่อง เวลาแปลแปลอย่างนั้นไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการเรียนรู้เรื่องหลักไวยากรณ์ของ passive voice นะครับผม ข้อต่อไปครับผม When public transport is used more often, we help stop pollution. เมื่อระบบการขนส่งสาธารณะนั้นนะครับถูกใช้นะครับนะ is used ระบบการขนส่งสาธารณะนะครับเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับเป็นนามธรรมก็ถือว่าเป็นเอกเอกพจน์นะครับก็ใช้คู่กับ is use นะครับ use เมื่อเปลี่ยนเป็นช่องสามก็เติม ed ลงไป ระบบขนส่งสาธารณะนั้นถูกใช้ more often บ่อยมากขึ้นนะครับนะ we help stop pollution ก็จะทำให้เรานั้นช่วยหยุดภาวะมลภาวะมลภาวะเป็นพิษได้ ข้อที่ห้าครับ fish นะครับปลา are poison นะครับปลาได้รับสารพิษนะครับ when acid rain fall เมื่อฝนฝนกรดนะครับหรือว่าฝนที่มีสารพิษนั้นตกลงมา เห็นไหมครับ ก็ทำเป็น passive voice เป็นปลาถูกได้รับสารพิษหรือว่าปลาได้รับสารพิษนะครับ ข้อต่อไปครับ petrol is burnt นะครับ burn เฉยๆนะครับนะเป็นช่องหนึ่งแต่ถ้า B U R N T นะครับ burnt นะครับหรือ B U R N เติม ed ก็ได้นะครับนะเป็นช่องสามเหมือนกัน petrol นะครับเป็นนามที่นับไม่ได้ก็เติมอ๋อก็ใช้ verb to be คือ is นะครับนามไหนที่นับไม่ได้ให้ใช้ is นะครับนะ ก็เป็น petrol is burnt by cars and trucks นะครับก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถูกเผาไหม้โดยรถยนต์และ รถ หกล้อนะครับนะรถบรรทุกนะครับนะรถบรรทุก truck เวลาแปลนะครับเราก็ต้องแปลว่ารถบรรทุกนะครับเผาไหม้เชื้อเพลิงนั่นเองนะครับก็คือวิ่งได้ด้วยเชื้อเพลิงนะครับด้วยการเผาไหม้นะครับ ข้อต่อไปคือ toxic fumes นะครับก็คือควันพิษนะครับ are emitted are emitted นะครับถูกปล่อยออกมานะครับถูกปล่อย into the sky ขึ้นสู่ท้องฟ้า ข้อที่แปดครับ the clouds are carried นะครับก้อนเมฆนั้นได้ อ่า carry ความจริงแปลว่าแบกแปลว่าบรรทุกแปลว่าถือนะครับแต่ในที่นี้เราแปลให้เป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายก็คืออ่าถูกพัดไปก็แล้วกันนะครับนะก้อนเมฆนั้นถูกพัดไปเป็น long distance เป็นระยะทางยาวไกลนะครับ by the wind ก็โดยโดยลม จบนะครับนี่คือ passive voice นะครับนะตามประโยคข้อหนึ่งถึงข้อแปดจากหัวข้อเมื่อกี้ให้เป็น passive voice ถ้านักเรียนไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมก็สามารถที่จะหยุดคลิปคุณครูฟังย้อนหลังหลายๆรอบได้นะครับ แต่เมื่อเราต้องให้ไลฟ์สดจบก่อนนะครับนะ แล้วเราก็ค่อยมาหยุดคลิป แล้วก็ย้อนกลับฟังหลายๆรอบ ส่วนท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอขอบคุณมากนะครับอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมมาฟังให้กำลังใจกันนะครับ ไปต่อเลยครับผม ข้อที่สามเขาบอกว่า rewrite the sentences in the correct word order นั่นก็คือ re นะครับอยู่หน้าคำกริยาไหน แปลว่าให้กระทำสิ่งนั้นซ้ำนะครับนะ write แปลว่าเขียน พอ rewrite ก็แปลว่าเขียนสมัยนะครับ เขียนซ้ำหรือเขียนสมัย เขียน the sentences นะครับ ประโยคต่างๆ in the correct word ก็คือก็ word order ทุกทีครับ ก็คือเรียงคำให้ถูกตามลักษณะไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ word order ข้อแรกก็เลยเรียงใหม่เป็น cars burn petrol and emit toxic fumes นะครับ ก็แปลว่า car แปลว่ารถยนต์นะครับ burn แปลว่าเผาไหม้ petrol แปลว่าเชื้อเพลิง and emit และก็ปล่อย toxic fume นะครับ ควันพิษออกมานะครับ fume แปลว่าควัน toxic แปลว่าพิษนะครับ เป็นพิษนะครับ ข้อต่อไปมาเรียงเส้นใหม่ก็จะได้ว่า the the air นะครับ we breathe becomes more polluted each day. The air นะครับแปลว่าอากาศ we breathe ที่เราหายใจ becomes นะครับกลายเป็น more polluted มลภาวะเป็นพิษ more เพิ่มมากขึ้นนะครับ each day ในแต่ละวัน ข้อต่อไปครับ we all need air to survive. We พวกเราทั้งหมดทั้งหลาย all ทั้งทั้งหมด need ต้องการ air อากาศ to เพื่อที่จะ survive ดำรงชีพอยู่ได้นะคุณครูพยายามสอนทุกคำศัพท์อย่างนี้บ้างก็ดีนะครับนะเผื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะได้ความรู้คำศัพท์เพิ่มขึ้นนะครับ หรือมาทบทวนนะครับความรู้เดิม เผื่อว่าบางทีเรียนมานานแล้วลืมนะครับนะ ข้อต่อไป acid rain นะครับ แปลว่าฝนกรดหรือว่าฝนที่เป็นพิษนะครับนะ acid แปลว่ากรด rain แปลว่าฝนนะครับ causes นะครับ แปลว่าเป็นเหตุ serious นะครับ อย่างร้ายกาจอย่างรุนแรง damage นะครับ เป็นเหตุให้เกิดอันตรายอย่างรุนแรง to ต่อนะครับ important building ต่อตึกรามบ้านช่องที่สำคัญสำคัญนะครับ important buildings ไปต่อเลยนะครับ ข้อที่ สี่ ก็บอกว่า choose the correct item นะครับ ก็คือให้เลือกให้เลือกรายการที่ correct ที่ถูกต้องนะครับ choose แปลว่าเลือก ก็คือมีข้อเลือกให้เลือก สาม ข้อนะครับ หลักไวยากรณ์นะครับ ตรงนี้ครูนันชอบเลยนะครับนะ เพราะเป็นหลักไวยากรณ์อยากจะให้ความรู้แก่นักเรียนนะครับ หรือแก่ท่านผู้ชมนะครับ ให้ถูกหลักไวยากรณ์โดยเฉพาะนักเรียนนะครับ เน้นนะครับว่านักเรียน เพราะนักเรียนจะได้นำไปทำข้อสอบนะครับ เพราะว่าครูนันนั้นไม่ค่อยได้เน้นหลักการสนทนาเท่าไหร่ การสนทนานั้นไม่จำเป็นจะต้องเน้นหลักไวยากรณ์นะครับนะ แค่สื่อสารอย่างไรก็ได้ ให้ผู้ฟังนี่ฟังรู้เรื่องแล้วก็โต้ตอบกลับมาได้และเราก็โต้ตอบกลับไปได้ นั่นคืออาสำเร็จวัตถุประสงค์ของการสนทนาแล้วนะครับ แต่กระผมสอนนี่ผมสอนเน้นหลักไวยากรณ์นะครับ เพื่อให้นักเรียนนำไปทำข้อสอบนะครับนะ Last year เมื่อปีที่แล้วนั้นนะครับ they พวกเขาทั้งหลาย to China ไปประเทศจีน ดังนั้นนะครับ ประโยคนี้ต้องทำคำกริยาให้เป็น past simple นะครับ past simple ก็คือคำกริยาช่องสองนะครับ ดังนั้น went ถูกต้อง have gone ไม่ถูกนะครับนะ เพราะ have gone นี่นะครับนะใช้ในประโยคที่กระทำสิ่งนั้น และตอนนี้ก็กำลังกระทำอยู่นะครับนะนักเรียนคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมดียิ่งขึ้นนะครับนะหรือนักเรียนคนไหนที่ทราบแล้วก็จะได้รู้ซ้ำๆนะครับนะมาทวนกันอีกรอบหนึ่ง Were going นะครับเป็น present continuous tense นะครับใช้ในกรณีที่กำลังกระทำเหตุการณ์นั้นๆอยู่ในอดีตนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือ went ข้อที่สองนะครับนะครับผม I think it is going to rain นะครับนะถูกต้อง ประโยคนี้จริงๆแล้วลักษณะไวยากรณ์มันจะเป็น present continuous tense นะครับ แต่ว่าเราใช้ใน future arrangement นะครับ future arrangement ก็คือเหตุการณ์ที่เราได้คาดหมายไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เช่นตอนนี้ there are heavy clouds นะครับ มีเมฆทึบเยอะแยะมากมาย it will rain it is going to rain แล้วเดี๋ยวฝนก็จะตกแน่นอนนะครับ is going to ให้แปลว่า will นะครับ แปลว่าจะนะครับ อย่าแปลว่ากำลัง ตอบ is going to นะครับ ส่วน has been นะครับ ก็เหมือนกับ have been นะครับ คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และตอนนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ อย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะครับนะ ซึ่งฝนจะตกนี่คือเป็นเหตุการณ์อนาคตนะครับ ข้อ has been จึงผิดนะครับ will นะครับ ความจริงก็ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขานิยมใช้ is going to นะครับนะ ไปข้อที่สามครับผม what จุดจุดจุด at นะครับ what were you doing at six o'clock last night อันนี้ต่อเนื่องมาจากข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ที่กับผมอธิบายไปว่าถ้าเมื่อไหร่ใช้ past continuous tense นะครับ ก็คือใช้สำหรับเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในอดีตนะครับ ประโยคนี้เป็น past continuous tense นะครับ ก็คือ last night เมื่อคืนที่แล้ว ส่วนถ้าเป็น did you do นะครับ did you do เนี่ยเขาถามระบุเวลาลงไปนะครับนะว่าเวลาหกโมงนี่กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็ต้องตอบเป็น past continuous tense นะครับ ไม่ต้องตอบ past simple นะครับ past simple นี่คือกระทำไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วนะครับนะ ส่วน have you have you done นะครับ เป็น present perfect นะครับ present perfect ก็เหมือนเดิมนะครับ คือใช้สำหรับเหตุการณ์ที่กระทำสิ่งนั้นอยู่ และตอนนี้ก็กระทำอยู่นะครับ นี่นะครับนะคุณครูอยากจะสอนหลักไวยากรณ์แบบนี้เยอะๆนะครับนะจะได้นักเรียนฟังบ่อยๆ แล้วก็จะได้เข้าใจนำไปใช้ถูกต้องนะครับผม ข้อที่ สี่ my dad นะครับ is painting the house now. Now แปลว่าตอนนี้นะครับ ดังนั้นจึงใช้เป็น present continuous tense นะครับ ก็คือคุณพ่อของฉันกำลังทาสีบ้านอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ถ้า paint เฉยๆนะครับ เป็น present simple นะครับ ไม่ได้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ ส่วน has painted นะครับ เป็น present con ก็เหมือนเดิมนะครับ present con คือทำเหตุการณ์นั้นมาอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ก็กระทำอยู่ ดังนั้นจึงตอบ present continuous นะครับ ข้อที่ห้าครับผม Mary นะครับตอบ has been นะครับ to the Acropolis twice นะครับ เห็นไหมครับ has been เป็นเหตุการณ์ที่กระทำสิ่งนั้นนะครับผมนะครับ นอกจากเดี๋ยวเมื่อกี้อธิบายยังไม่จบนะครับนะ present con present perfect tense นั้นนะครับหนึ่งใช้ในเหตุการณ์ที่กระทำสิ่งนั้น และตอนนี้ยังกระทำอยู่กับสองเคยไปกระทำสิ่งนั้นๆนะครับ ประโยคนี้ก็เลยเข้าในเงื่อนไขที่ สอง ก็คือเคยไปชมนะครับ Acropolis มา สอง ครั้งแล้วนะครับนะ ก็เลยใช้คำว่า has been นะครับ ข้อที่ หก ครับผม I believe in the future we I believe in the future นะครับ แน่นอนนะครับเป็น future simple นะครับนะ ฉันเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตนั้น we พวกเราจะจะเจอนะครับ flying car ก็คือรถที่สามารถบินได้ ดังนั้นก็ต้องใช้เป็น will have นะครับ เพราะเหตุการณ์ยังมาไม่ถึงนะครับนะ ถ้า are having นี่กำลังเกิดขึ้น ถ้า have นี่เป็น present simple นะครับ เป็นปัจจุบัน อันนี้เป็นปัจจุบันกำลังเกิดขึ้น อันนี้เป็นอนาคตก็ต้องตอบ will have นี่นะครับถ้าเกิดลูกนักเรียนนะครับนะ ฟังการสอนไวยากรณ์ของ krunan แบบนี้นะครับ ผมถ้าเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ก็ขอคอมเมนต์บ้างนะครับนะ ก็จะขอบคุณอย่างยิ่งเลย ถ้าเข้ามาดูคลิปของ krunan นะครับ โอเคไปต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.